จาระบี food grade คืออะไรและมีแบบไหนบ้าง จาระบี food grade หรือว่าที่เรียกกันง่ายๆว่าจาระบีอาหาร ก็คือสารหล่อลื่นที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่ก็เลยเอาสารหล่อลื่นทั้งหมดเนี่ย7แบบนะคะ มาให้ทุกคนได้ดู ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยค่ะ จาระบีตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SKF เป็นรุ่น LGFP 2/1 กระป๋องนี้นะคะจะ 1 กิโล อันนี้จะเป็นจาระบี food grade แบบอเนกประสงค์แล้วก็สามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 110 องศาเลยค่ะ ต่อมาตัวนี้เป็นยี่ห้อ CRC เป็นของอเมริกาค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น multi-purpose food grade grease ก็คือเป็นจาระบีอาหารอเนกประสงค์นะคะ มาในรูปแบบหลอดก็คือใช้งานง่ายแล้วก็สะดวก และตัวนี้เนี่ยสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 230 องศาเลยทีเดียว หลายคนนะคะจะชอบถามถึงตัวนี้ค่ะ เป็นจาระบี synthetic นะคะ ก็คือเป็นจาระบีสังเคราะห์ food grade ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับงานที่ต้องทนอุณหภูมิสูง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 340 องศาเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Extreme Duty Food Grade Grease นะคะ ก็คือจะเป็นจาระบีที่สามารถรับแรงกดสูงได้ และตัวนี้ก็จะสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 200 องศาค่ะ ต่อมานะคะเรามาในรูปแบบของสเปรย์นะคะ ตัวนี้คือ White Grease ก็คือเป็นจาระบีขาว Food Grade ตัวนี้เนี่ยก็คือเวลาพ่นออกมาแล้วก็คือจะเป็นจาระบีเนื้อสีขาวๆนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับเวลาเราฉีดเข้าซอกเข้ามุมหรือว่าในพื้นที่ที่มันเข้าถึงยากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 230 องศาเลยค่ะ ตัวนี้เป็น Food Grade Chain Lube นะคะ ก็คือเป็นสเปรย์หล่อลื่นโซ่นะคะ ก็คือสามารถฉีดพวกโซ่ส่งกำลังระบบลำเลียงอะไรได้หมดเลย ก็จะสามารถยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้ แล้วก็สามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 160 องศาเลยค่ะ และตัวสุดท้ายที่เอามาให้ดูในวันนี้นะคะ ก็คือ Food Grade Machine Oil จะเป็นสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์ สามารถบำรุงรักษาทั่วไปหล่อลื่นคลายสนิม ตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับ WD-40 หรือว่า Sonax นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันสำหรับ Food Grade โดยเฉพาะค่ะ ผลิตภัณฑ์ Food Grade ที่เจนนี่เอามาให้ดูทั้งหมดในวันนี้นะคะ เนื้อข้างในของมันเนี่ยเนื้อจาระบีนะคะ ก็จะออกสีขาวๆ ใสๆทั้งหมดเลย จริงๆเนี่ย food grade มันมีหลากหลายแบบมากเลย แต่ว่าหลักๆที่คนนิยมใช้กันนะคะ ก็คือ 7 อย่างที่เจนนี่เอามาให้ดูในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับหน้างานของเรานะคะ